กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์รองอธิบดีกรมการปกครองในฐานะผู้แทนกระทรวงมหาดไทยขออนุญาตนำเรียนชี้แจงประเด็นที่ท่านสมาชิกได้กรุณาพูดถึงบุคคลที่มีชื่อในทะเบียนคนบ้านกลางนะฮะที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในการลงออกเสียงประชามติได้ขออนุญาตเรียนชี้แจงนะครับทะเบียนคนบ้านกลางจริงๆเรียกว่าทะเบียนบ้านกลางนะครับเป็นทะเบียนบ้านนะครับที่สำนักทะเบียนนะครับจัดทำขึ้นสำหรับลงรายการบุคคลที่ไม่อาจมีชื่อในทะเบียนบ้านตามปกติได้นะครับซึ่งอาจจะเกิดจากสาเหตุได้หลายกรณีนะครับอย่างเช่นนะครับเป็นบุคคลที่ขอแจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้านเดิม แล้วไม่ไปแจ้งย้ายเข้าทะเบียนบ้านใหม่ นะครับเป็นบุคคลที่ ไปอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วไม่ทราบที่อยู่นะครับว่าไปอยู่แห่งหนตำบลใดไม่สามารถติดต่อได้มาเป็นเวลานานนะครับหรือเป็นกรณีที่มีการซื้อขายบ้านนะครับเจ้าบ้านคนใหม่ นะครับเห็นว่าบุคคลที่อยู่ในทะเบียนบ้านนั้นไม่รู้จักไม่อะไรก็ไปที่สำนักทะเบียนนะครับแล้วก็แจ้งต่อนายทะเบียนให้เอาชื่อบุคคลที่อยู่ในทะเบียนบ้านนั้นเนี่ยเข้าไปไว้ในทะเบียนบ้านกลาง นะครับซึ่งจากสถิตินะครับเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นะครับ มีบุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนคนบ้านกลางทั้งสิ้นนะครับ 374,603 ราย นะครับในจำนวนนี้เป็นบุคคลสัญชาติไทย 221,028 ราย และเป็นต่างด้าว 153,575 ราย หากแยกประเภทนะครับจะขออนุญาตแยกประเภทเพื่อให้ท่านได้เห็นตัวเลขนะครับ ประเภทแรกนะครับคือเป็นประเภทที่เจ้าบ้านหรือนายทะเบียนผู้แจ้งย้ายเข้าทะเบียนคนบ้านกลางนะครับในจำนวนนี้นะครับมี 129,947 รายนะครับเป็นบุคคลที่ตัวเองแจ้งย้ายตัวเองออกจากบ้าน แล้วไม่ไปแจ้งย้ายเข้านะบ้านใหม่นะครับจำนวน 41,670 ราย และประเภทที่ 3 ผมขออนุญาตกราบเรียนครับเป็นบุคคลที่ถูกออกหมายจับ นะครับซึ่งทางกรมราชทัณฑ์นะครับได้มีกฎหมายให้เอาบุคคลเหล่านี้เข้าไว้ในทะเบียนคนบ้านกลางนะครับถูกหมายจับนะครับแต่ยังจับตัวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปใช้สิทธิ์ในการทำบัตรประชาชนในการจดทะเบียนสมรสหรือแม้กระทั่งในการไปทำพาสปอร์ตเพื่อหลบหนีออกต่างประเทศนะครับก็เลยให้เอาเข้าไปไว้ในทะเบียนคนบ้านกลางเพราะการที่มีชื่อในทะเบียนคนบ้านกลางนั้นจะถูกจำกัดสิทธิ์นะครับไม่สามารถทำ นิติกรรมใดๆได้นะครับ คราวนี้ในส่วนของวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับบุคคลที่อาจจะไม่ใช่บุคคลที่ถูกหมายจับนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สุจริตนะครับท่านก็อาจจะนะครับไปแสดงตนต่อนายทะเบียนท้องที่ที่ท่านอยากจะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านปกติ นะครับณปัจจุบันอย่างเช่นเดิมท่านเคยมีชื่ออยู่ที่ จังหวัดสงขลาผมขออนุญาตนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้อยู่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพแล้วอยากมีชื่อในทะเบียนบ้านที่กรุงเทพนะครับท่านก็ไปแสดงตนต่อในทะเบียนของกรุงเทพมหานครพร้อมเอกสารหลักฐาน ที่ท่านมีอยู่ไม่ว่าอาจจะเป็นบัตรประชาชนฉบับเดิมนะครับเป็นใบขับขี่ฉบับเดิมเป็นพาสปอร์ตเป็นสำเนาทะเบียนนักเรียนนะครับไปแสดงต่อนายทะเบียนนะครับเมื่อนายทะเบียนได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจนเชื่อได้แน่ว่าเป็นบุคคลที่ ตรงกับที่นำหลักฐานมาแสดงนะครับนายทะเบียนก็จะแจ้งย้ายออกมาอยู่ยังทะเบียนบ้านปกตินะครับเมื่อมาอยู่ตามทะเบียนบ้านปกติก็สามารถขอมีบัตรประจำตัวประชาชนและได้สิทธิ์ หลายๆส่วนที่ถูกจำกัดนั้นกลับคืนครับขออนุญาตกราบเรียนขอบพระคุณครับ